แล้ว
โอเค
แล้วตอนพังงานนี่ตกลงว่ายังไงฮะ
อ่าตอนทำงานเหรอ คือตอนไปมีพรรษาหนึ่งไปจำไอพรรษาที่สาม ไปจำพรรษาที่พังงาตอนนั้นบวชได้ประมาณสองปีแล้ว
อืม
ก็เดินทางไปทำงานอำเภอ อย่าอย่าพูดรายละเอียดได้ไหมผมไม่อยากจะพิจิตร
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
ไม่มี
จังหวัดพังงา
โอเค
แล้วก็เป็นวัดที่อยู่ในภูเขา
โอ้
สภาพวัดที่นั่นน่ะจะเหมือนกับเป็นป่าทึบแล้วก็มีกุฏิเล็กๆอยู่ในป่าแล้วก็ ป่าดิบอะป่าค่อนข้างทึบทีเดียวแล้วก็ ก็อยู่กันประมาณสามรูป
อืม
ทีนี้สามรูปเสร็จแล้วทีนี้แต่ละรูปก็ท่านเช้าตื่นมา ขั้นเช้าต่างคนต่างออกมาบิณฑบาตเออมาบิณฑบาตแล้วก็มาฉันอาหารร่วมกัน หลังจากนั้นก็หายหัวไป อยู่กุฏใครกุฏมันที่ใครที่มันโดยที่ว่าแทบจะไม่ได้สนทนากันเลย
อืม
แทบจะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันหรอก ก็ต่างคนใครจะทำกิจข้อวัดทำความเพียรในก็เรื่องใครเรื่องมัน ซึ่งพรรษานั้นน่ะผมตัดสินใจที่จะเลิกทำความเพียร เลิกอยากพ้นทุกข์อยากบรรลุธรรมจะขอใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบเงียบๆเหมือนคนจนอยู่ในป่าคนหนึ่ง เข้าใจความหมายไหม
อืม
เลิกอยากบรรลุธรรมอยากทำความเพียรอยากอะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม
เพียงแค่ว่าเออบิณฑบาตมามีข้าวกินมีที่นอนแล้วก็พอแล้วก็มีชีวิตอยู่วันๆอย่างสงบโดยสมถะก็ไม่ได้เล่น เหมือนวันๆก็นั่งสงบสงบสบายสบายนั่งดูนกชมวิวประมาณนั้นแหละเข้าใจความหมายไหม
เดี๋ยวก่อนนะสมถะก็ไม่เล่นด้วย ไม่เล่น
แต่สมถะก็ไม่ได้เล่นพรรษานั้น
พระก็ไม่เข้าไม่เข้าเลยฮะ
ไม่เข้าเลยช่วงนั้นเพราะว่าเหมือนเหมือนหลวงหลวงหลวงลองไปอยู่ที่ที่บังกะโลแห่งหนึ่งตื่นเช้ามากินข้าวกินข้าวเสร็จก็นั่งดูต้นไม้ในป่าฟังเสียงนกเสียงกาอยู่คนเดียวไม่ใช่กระหมาย
เหรอ อืม
แต่เพราะแต่ละกุฏเหมือนพระอีกกุฏนึงก็อยู่อีกเขาลูกนึงอีกกุฏนึงก็อยู่อีกแห่งนึงมันอยู่ห่างกันมาก
อืม
แล้วก็ต่างคนก็ต่างอยู่แทบจะไม่ได้เจอหน้ากันเลย
อืม
แต่พรรษานั้นน่ะมีพระอยู่กันสามองค์เนี่ยผมรวมผมด้วยนะ
อืม
แต่องค์ที่นั่งหัวแถวเนี่ยผมไม่ชอบที่หน้าเขา
อืม
เพราะว่าเขาชอบแสดงธรรมเรื่องจิตว่างเรื่องพ้นทุกข์แต่ตัวเองนั่งเล่นเกมกด
อืม
แล้วก็ชอบก่างชอบดูถูกคนอื่นชอบโอดรวย
อืม
ชอบโอดรวย
ขนาดเป็นพระยังจะอวดรวยกันเนี่ย
พอเขาก็เขาเป็นนิสัยเขาอะ
อ๋อ
ทีนี้พอผมเห็นนิสัยผมผมไม่ชอบนิสัยแบบชอบกลาง
อืม
ชอบเรียกว่ากลางไหม
อืมอืม
ชอบกลางชอบโอชอบนั่นชอบนี่อ่ะ
อืมอืมครับ
ขี้โม้ขี้โม้ขี้โอดแล้วก็นั่งเล่นเกมกดตื้อตื้อตื้อแต่ชอบสอนคนอื่นไอ้เกมนั่นนะที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
อ่า อืมอืมครับครับอ่า
ทีนี้เราก็ไม่ค่อยชอบท่านมาตลอด คือเราเฉยๆนะ เราเฉยแต่เราไม่อยากคุยด้วยใช้คำนี้กว่าเพราะว่าแต่ใช่ว่าโกรธเกลียดไม่มีอารมณ์โกรธเกลียดเลย
อืม
แต่รู้สึกเราเฉยๆแต่ถ้าให้นั่งคุยด้วยคงไม่ชอบเพราะว่าไปนั่งฟังท่านโม้โอ้อวดแล้วท่านนั่งท่านคุยกับใครท่านก็ข่มคนอื่นนะเข้าใจความหมาย
อืมอืม
เราก็ไม่เคยอยากจะไปนั่งคุยกับท่าน
อืม
วันหนึ่งเนี่ยผมมาเดินออกกำลังกายอยู่ในศาลาคนเดียวจากศาลา ผมก็เดินออกกำลังกายออกกำลังกายจนผมรู้สึกผมเหนื่อยเหนื่อยเสร็จผมก็ไปนั่งฉันน้ำน่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยที่น้ำขิงผงเนี่ย
อืม
ผมเดาว่าเป็นเก๊กฮวยผงมากกว่า
อืม
แต่ไปชงน้ำปานะกินประมาณทุ่มหนึ่งได้
อืม
ประมาณผมก็ชงน้ำปานะกิน แต่แล้วกินเสร็จปั๊บขณะที่ผมชงน้ำปานะกำลังกินอยู่พระองค์ที่ผมไม่ชอบเนี่ยท่าน ไม่ใช่ผมไม่ชอบหรอก ที่อยู่
อืมอืม
ที่นิสัยแบบนั้นเดินมาที่กุฏิเพราะที่ผมเฉยๆนะผมก็เจอหน้าท่านผมก็คุยปกติ
อืมอืม อืมอืม
แต่ทีนี้พอเห็นท่านเดินมาปั๊บผมก็กะจะลุกขึ้นกลับกุฏิ
อืม
เพราะเพราะว่าเพราะที่นั่นเขาอยู่กันแบบตัวใครตัวมัน อ่าแต่แต่แต่ผมจะรักษามารยาทนิดนึงนะที่ว่านิมนต์ครับผมอิ่มแล้วผมจะกลับกุฏิก่อนนะแล้วผมก็จะกลับผมไม่อยากคุยด้วย
อืม อืม
คือมันมีความไม่พอใจเกิดขึ้นมานิดนึงในจิต
อืม
พอมีความไม่พอใจปั๊บผมเห็นความไม่พอใจที่มันเกิดขึ้นมาข้างใน ผมไม่หลับตาเอ้ยพอผมเห็นความไม่พอใจเกิดมาปั๊บ มันมีปัญญาเกิดขึ้นมาตอนนั้นเลยเราเรียกไม่ถูกเราเรียกว่าอาการตรงนั้นอะไรผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้เรียนภาษาธรรมะมาไม่ได้เรียนบาลีมา
อืม
มันมีเสียงขึ้นมาข้างในบอกว่านี่ยังมีความไม่พอใจด้วยหรือ
อืม
อ่ามันมีเสียงขณะที่ความไม่พอใจเกิดขึ้นปั๊บมันมีเสียงตามมาติดๆว่านี่ยังมีความไม่พอใจด้วยหรือ
อืม
ผมก็เลยหลับตา ซึ่งผมอยู่ห่างจากพระองค์พระองค์นั้นกำลังเดินมาที่ผมห่างกันประมาณสิบสองเมตร สิบสองเมตรประมาณสิบเมตรเต็มที่สิบถึงสิบสองเมตร
อืม อืม
แล้วทีนี้ ผมก็หลับตาเข้าไปดูว่าเอ๊ะเสียงนั้นเกิดขึ้นอะไรมันเป็นเสียงอะไรที่เกิดขึ้นมาจากข้างในว่ามีความไม่พอใจได้หรือพอหลับตาไปดูว่าผมเห็นปัญเห็นปัญญามันต้อนกิเลสอยู่ข้างใน
อืม
มันต้อนความไม่พอใจเกิดจากอะไรมันก็ต้อนไปต้อนมาต้อนไปต้อนมาต้อนไปต้อนมามันต้อนจนหาเหตุของตอแหละเข้าใจป่ะหมายเนี่ย
อืม
แต่ผมไม่ขอขอเล่าละเอียดตรงนั้นให้ฟังจริงๆ ไอ้บทความเหล่านั้นยังอยู่ในใจผม แต่ผมไม่ขอเล่าให้ฟังเพราะว่า
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนแบบอยากให้ทุกคนเจอเองมากกว่า
อืม
ไม่อยากให้ไปเป็นสัญญาของแต่ละคนที่จะเพ้อเจ้อกันไป
อ๋อครับ
เดี๋ยวใครเกิดไปไปอุปทานเกิดอาการนี้ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กันไปไม่จบสิ้น
ได้ได้โอเคไม่เป็นไรอืม
ทีนี้พอมันก็หลับตาเข้าไปปั๊บมันก็เห็นปัญญาต้อนกิเลส เออมันกัดปัญญาอัดกิเลสต้อนต้อนต้อนจนเจอตอกิเลสจนเจอตอนภาวะการรู้แล้วก็ พอต้อนไปจนกิเลสจนปั๊บมันระเบิดพอมันรู้พอมันอ๋ออย่างนี้เองพอมันร้องออกปั๊บมันระเบิดปุ๊บ กิเลสทั้งหมดมันก็ระเบิดดับไปหมดเลย
อืม
เออพบแต่จิตที่ว่างบริสุทธิ์ เพราะไม่ใช่พบแต่จิตที่ว่างพบแต่มันไม่เหลืออะไรมันระเบิดดับไปหมดเลยกิเลสตรงนั้นความไม่พอใจตรงนั้นมันดับไปหมดเลยความไม่พอใจแค่นิดเดียวมันก็ดับไปหมดเลยทุกอย่างมันก็ดับไปหมดเลย แล้วมันก็พบกับความมันก็เกิดอาการยิ้มออกมาจากข้างใน
อืม อืม
พอมันมีการยิ้มออกมาจากข้างในตอนนั้นก็อุทานขึ้นมาว่าอ๋อ พระเจ้าสอนตรงนี้นี่เองรู้อย่างนี้นี่เองเข้าใจกันไหม
อืม
เราจะอุทานว่าคล้ายๆตรัสรู้อย่างนี้นี่เองอ่ะเข้าใจยัง
อืมอืม
แต่มันก็อุทานออกมาไม่เองโดยอัตโนคือเราไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเราแค่ดูเห็นว่าเออมันอุทานออกมาว่าอ๋อตอนแรกมันมีการยิ้มออกมาจากข้างใน แค่นั้นจิตมันยิ้มออกมาจากข้างในอ๋อ
อืม
พระเจ้ารู้อย่างนี้นี่เอง ก็อุทานแล้วก็พออุทานเสร็จปั๊บก็
อืม
แทบจะหมอบมอบกายถวายชีวิตแด่พระเจ้าในคืนนั้นเลย
อืม
ว่าโอ้นี่เจ้าถ้าไม่มีพระองค์เราไม่มีวันนี้เราเราอยากจะมอบหมอบกราบที่พื้นแบบคล้ายๆกราบแบบทิเบตอะนึกออกไหม
อืมอืมอืมครับ
มันตัวมันจะหมอบลงกับพื้นแบบมอบกายถวายชีวิต
อ่านี่ก็ แบบสไลด์สไลด์ไปเลยอ่า
เออแบบนั้นเลยนะอยากจะมอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าแล้วก็กราบขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรา เข้าใจวันนี้
อืม
แล้วพอพอสักพักนึงน้ำตามันก็ไหล
อืม
ก็รีบเช็ดน้ำตาออกแล้วก็ลืมตาดูพระรูปนั้น
อืม
ไม่ไม่ใช่ลืมตาพอรีบเช็ดน้ำตาเสร็จแล้วก็หันไปมองพระรูปนั้น ท่านเดินได้ประมาณสักสี่ห้าเก้าเองเราไม่เกินสามห้าเก้า
อืม
แต่ ตรงนั้นกระบวนการมันเสร็จสิ้นแล้ว
อืมเท่ากับว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที
ไม่น่า
กี่วินาทีเลยในการที่เราวืดวืดวืดต้อมไปต้อมมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตุ่มออกมาเลย
อ่านเร็วมาก เร็วมาก แล้วก็บุมพอบุมปั๊บแล้วก็น้ำตามาไหลก็จิตมันก็ยิ้มออกมาแล้วก็มาอุทานขึ้นมาอ๋อ พระพุทธเจ้ารู้อย่างนี้นี่เอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็แค่หมอบมอบการถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้า
อืม
แล้วก็ก็เลยนิมนต์พระองค์นั้นนั่งแล้วก็จิตของเราแล้วก็ เราก็มันก็หมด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 ภาวะของการโลภโกรธหลงไปเลยในตรงนั้นเข้าใจไหม
อืมก็เท่ากับว่าอคตงอคติอะไรที่แบบขึ้นมานิดนึงอะไรเนี่ยไม่มีละ
มันไม่หลุด ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยพอหลุดตรงนั้นก็หลุดเลย
อืม
หลุดเลยแล้วก็นิมนต์พระองค์นั้นนั่งแล้วก็นั่งดื่มน้ำนั่งนั่งฉันน้ำกับท่านอย่างสงบท่านที่ พอท่านก็พูดต่างๆนานาออกมาตามสันดานท่านอีกแล้วก็
อ่าอ่าอ่าขี้โม้เหมือนเดิมอ่า
ครับครับครับ
อ๋อ
ครับผมแล้วจิตผมก็นิ่ง
อ่า อ่า
ไอ้ไม่จิตเนี่ยจิตมันก็มันไม่มีอาการอะไรเหวเต็งแล้วอะ
อืม
ตอนนั้นอะมันนิ่งปกติ แล้วหลังจากนั้นผมก็
อืม
ผมก็เข้าใจว่าอ๋อ ธรรมะทั้งหมดมันไม่มีอะไรหรอก แต่เข้าใจไหม
อืม
ส่วนการปฏิบัติส่วนที่เห็นการการที่ว่าปัญญามันต้อนกิเลสมันมันต้อนกิเลสอะ เห็นอะมันคล้ายๆกับที่ผมบอกว่าให้หาเหตุที่ทำเหตุที่พูดนี่แหละ
อืมอืม
แต่แต่แต่ไอ้ตรงนั้นมันมีมันมีละเอียดกว่านั้นมันมีวิธีการต้อนมีอะไรของมันซึ่งผมได้เป็นเพียงแค่ผู้ดูเข้าใจไหม
อืม
แต่ฉะนั้นอยากให้ทุกคนถามเหตุที่ทำตรงนี้เพราะอะไรเหตุที่พูดนี่แม้แต่บางอย่างทำไปแล้วก็ให้เอาเหตุให้ทุกคนเรียนรู้วิธีนี้ให้มากเป็นเบสิกเพราะวิธีนี้ได้มาตอนที่ตัวเองโพล่งในคืนนั้น
อืม
และหลังจากนั้นผมได้รู้ว่าทั้งหมดในโลกเนี่ยไม่มีเลย มีแต่การคิดปรุงแต่งเท่านั้นที่ลวงล่อสัตว์โลกอยู่ทุกวัน
อืม
และหลังจากนั้นก็วินงวินัยต่างๆก็ก็ก็ค่อยๆละการยึดถือไปแล้วก็ หลบเดินทางคนเดียวอย่างสงบ
อืม
เขียนไหมเขียนไหม
อืม
หลังจากนั้นก็ไปอยู่ในป่าที่การจะมีที่ถ่ายมาเป็นเลือดอะไรสารพัด
อ๋ออ๋อที่ตกเขานี่ที่การอ่ะ
เออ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 ที่เกิดอุบัติเหตุในภูเขาอะ
อืมอืม
นั่นแหละแล้วมันก็ได้แค่นี้หลังจากนั้นก็เข้าใจธรรมะทั้งหมดว่าธรรมะทั้งหมดไม่มีหรอก ที่เรามาพูดตูนกันเนี่ยเป็นความฟุ้งซ่านเท่านั้นแหละ
อืม
มันไม่ใช่เป็นความฟุ้งเป็นวิธีที่ทำให้เข้าถึงธรรมเท่านั้นแหละ
อืมอืม
แต่แต่ตัวธรรมจริงๆแล้วก็คือตัวเมื่อคุณหยุดคิดทั้งหมดเมื่อจิตคุณเป็นจิตเมื่อเมื่อไม่มีไม่มีจิตไม่มีนิพพานไม่มีอะไรเลยแล้วคุณจะพบธรรม
อืม
เพราะธรรมกับนิพพานตัวเดียวกันธรรมกับนิพพานวิจิตประภัสสรตัวเดียวกันทั้งหมด
อืม
ก็คือความไม่มีอะไรเลยที่ปราศจากการปรุงแต่ง
อืม
เข้าใจไหม
ครับครับ
นั่นก็คือธรรมที่แท้จริงหรือธรรมะธรรมชาตินั่นเองหรือจิตเดิมแท้นั่นเอง
อืม
พอเข้าใจนี้ทุกวันนี้ก็เราก็รู้ว่าเออถ้ากูไม่คิดก็จบละ
อืม
แต่มันก็เห็นอยู่แล้วแต่ทีนี้ตั้งแต่เกิดนั้นมาร่างกายก็เกิดวิบากกรรมเยอะมากก็ใช้กรรมจนทุกวันนี้
อืม อืม
เสียไหมทีนี้
เอ่อหลังจากที่พอหลังจากวันนั้นมา
ที่ได้กิเลสตัดไปยัง
หลังจากวันนั้นมาแล้วเนี่ยครับ มีความรู้สึกไหมว่าเอ๊ะเราอยากจะทำอะไรในชีวิตอีก
มันมันเหตุการณ์มันบีบไปมากกว่า จะปล่อยให้อย่างนั้นก็อยู่ไปวันๆแหละแต่มีเหตุการณ์อะไรบีบไปก็ไปมีเหตุการณ์บีบไปก็ไปแล้วแต่สถานการณ์
อา อืม
เพราะว่าหลังจากตอนนั้นแล้วเนี่ยการอยากสอนธรรมะมันไม่มีเพราะว่า มันท้อ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นกับสิ่งที่เขาสอนกันทุกวันนี้มันตรงข้ามกันมันไม่เหมือนกัน
อืม
ก็จะกำหมายไหม
อือฮึอือฮึ
แม้แต่การการที่มีความเห็นการไปคอมเมนต์ในธรรมต่างๆการเห็นด้วยเห็นด้วยในธรรมต่างๆมันมาจากความฟุ้งซ่านทั้งนั้นแหละ
อืม
ใช่ไหมมันมาจากปรุงแต่งของเราทั้งนั้นแหละ ใครถูกใครผิดมันมาจากความฟุ้งซ่านทั้งนั้นแหละ
อืม
เออมันมันขอขอโทษนะไม่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะรู้สึกก็จะปล่อยตัวไปตามวิถีกรรมก็มากกว่า แต่ไปไหนเหตุการณ์ก็จะให้เหตุการณ์มันบีบไปเรื่อยๆแต่ใจดิ้นเองให้แสวงหาเองส่วนมากไม่ค่อยออก
อืม อืม
ใช่ไหม
อือฮึครับ